เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็เจอกันในเกม Free Fire วันนี้เรามากับช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้นะครับ มาดีดมือไม่ดัง เออ นี่ช่องนี้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของเขานะครับ แบบเรามาดูฝีมือเขาดีกว่าครับ อุ้ยลืมเปิดเสียง ลืมเปิดเสียง <laughs> ไป เริ่มเกมแล้ว ขอสักตา อันนี้คือเราไม่รู้จักชื่อเขานะครับ แต่คาดเดาว่าอาจจะชื่อบอสก็ได้ ถ้าตามจากชื่อเกม อันนี้เราจะชนะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผม เพราะว่าก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้น ก็เล่นตามภาษาอยากเล่นนะครับ
พบศัตรูแล้ว
เอาพบศัตรูแล้วครับ เบอร์สี่เจอคน เอ้ย หัวเขาเก้าเฮ้ย เอาเรื่อง
พบศัตรูแล้ว
หัวร้อยสี่ว่ะ สวย โอ้โห เอาเรื่องวะ เอาเรื่องวะ เฮ้ย อยู่รอดด้วย ตาย อยู่รอด อยู่รอด อยู่รอดอยู่นั้นเนี่ย อ่า เอ็ม พี ไฟว์ ดีกว่า ชอบ ชอบ เราก็ นี่ มีคนร่วมวงวะ <laughs> โคตรนิ่ง โอ้โห ทรงเขานิ่งจัด ไป ต่ออะไร
ไปไปไป
โอเค ไปก็ไป ไม่มีตังค์ มีเจ็ดร้อย เออวะ ไอ้วอลลูกเท่าไหร่วะ ไอ้วอลลูกสามร้อย มีตังค์เจ็ดร้อย แล้วบอกไม่มีตังค์ อะไรวะเนี่ย เจ็บคอเหลือเกิน โอ้ย ตายซะ เฮ้ย จะแพ้ไม่ได้นะเฮ้ย เสียงทุเรศขนาดนี้ก็ไปตายเถอะนะ แล้วเดินไปไหนเนี่ย เดินไปซะไกลเลยว่าเสียง <coughs> คือใกล้ตายเลยนะครับ ต้องขอโทษเรื่องเสียงอันทุเรศนี้ด้วยนะครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ เออ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ต้องใจเย็นๆ เย็นแบบน้ำแข็งอ่ะ เอ้ย พวกนั้นมีปืนดีแน่เลย อุตส่าห์ทำล้มไปแล้ว โอ้ หมดกันความคาดหวังของทีม ความหวังของทีม นี่ครับ รูปคู่กันสักรูปครับ เกี่ยว โจ๊ะโจ๊ะ เออ ไป ตัวตึงพนมเปญ ใครสักคนหนึ่งอะไม่ใช่เรา ไม่ตึงอะ
พบศัตรูแล้ว
เจอศัตรูอะ กดโอเคไปโดยที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเหมือนกัน อ๋อ อยู่นี่
พบศัตรูแล้ว
โอเค ชุบเพื่อนไป สวยๆ เอ็ม บี ไฟว์ นี่มันเยี่ยมอยู่นะเนี่ย ว่าไม่ได้ ซื้อแปดแปดเจ็ดไปแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะได้เข้าชาร์จไหม แต่ก็ต้องซื้อเผื่อไว้อะ สายโจ๊กก็ พนมเปญหรือพนมมือ เฮ้ย ให้ยาว่ะ เฮ้ย ให้ยาต้องว่าแล้ว thank you ครับ อันนี้คือไม่รู้ชื่อจริงๆ แต่ thank you ครับ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับการรอถ้าเขาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับการรอคอยที่เขารอตั้งแต่ประมาณเที่ยง เออประมาณกี่โมงไม่รู้อะ แต่เขาก็ยังรอ รอที่จะเล่นด้วย แบบขอบคุณสำหรับความตั้งใจเลยครับ สวยสวยครับ
First blood.
อีกตัวหนึ่ง
Double kill.
กระตุกว่ะ เฮ้ย กระตุกไอ้ what the fuck จะพยายามไม่พูดหยาบเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้จริงๆมันจะหลุดพูดออกมาบ้างแล้วก็ตาม เฮ้ย สวย <laughs> เอาเรื่อง มันตัวตึงพนมเปญ วิ่งหากันรอบบ้านหาไม่เจอ ไป ก็หวังว่าตานี้มันจะเป็นตาสุดท้ายนะครับ มันก็ง่ายๆอยู่ เฮ้ย เอาเรื่องเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรา ถ้าใครไม่เคยเห็นช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อืม ก็ถ้าเขามาดูคลิปนี้ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณสำหรับความร่วมมือในการถ่ายคลิปครับ โอ้ยตก <laughs> เฮ้ยตก อะไรเนี่ย ตานี้แพ้แน่เลย
First blood.
ใจเย็นนะพวกนะ ใจเย็นนะพวกนะ
Double kill.
สวย <laughs> อะไรเนี่ย คือเมื่อกี้คือลุ้นมาก แบบโคตรลุ้น เออ แต่คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ เออ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เขาไว้ให้นะครับ อืม ถือว่าเป็นคนที่เยี่ยมเลย อืม เป็น support ที่ดีมากครับ แจ๋ว ไป อย่าลืมไปติดตามผลงานเขานะครับ ผลงานดีๆก็ไปช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ บุยบุย